ฮัลโหล มาเจอกันแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ค่ะ น้ำแบล็คเคอร์เรนท์นะคะ แบล็คเคอร์เรนท์บำรุงสายตาค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจนะจ๊ะ นี่จ้า รักดวงตาของคุณนะคะ ต้องดูแลนะคะ น้ำแบล็คเคอร์เรนท์ของสุเรียนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้หัวเชื้อนะคะ ขวดหนึ่งประมาณนี้ 240 บาท คุณเอาไปผสมน้ำขวดลิตรได้ 8 ขวดนะคะ แล้วคุณก็ไปใส่ตู้เย็นแช่ไว้ เย็นๆ ทานแทนน้ำอะค่ะ ทานแล้วชื่นใจเลยค่ะ นี่ค่ะ ตาเตอสว่างนะคะ ตาฝ้าตามัวนะคะ ขี้ตาเยอะนะคะ มันจะขับออกมานะคะ นี่ค่ะ ดีค่ะ สุดยอดเลยค่ะ บำรุงเส้นพงเส้นผมนะคะ ร่างกายของเรานะคะ นี่ค่ะ อันมาเสนอสิ่งดีๆ ให้ฟังนะคะ นี่ค่ะ ใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจนะคะ รักดวงตาของคุณก็ต้องดูแลนะคะ นี่ค่ะ ผสมน้ำแล้วก็ทานนะคะ นี่ค่ะ ตาสว่างตาโล่งค่ะ นี่ค่ะ ฉันก็ทานทุกวันนะคะ นี่ค่ะ หมดฉันก็ไปซื้อมาใหม่ หมดฉันก็ไปซื้อมาใหม่ ถ้าคุณอยากได้ในราคาสมาชิกคุณก็ต้องสมัครนะคะ ช่วงนี้สมัครฟรีค่ะ ไม่ต้องเสียค่าสมัครนะคะ นี่ค่ะ สมัครแล้วก็ซื้อทานนะคะ ราคาสมาชิกค่ะ แต่ถ้าราคาเต็ม 240 นะคะเพื่อนๆ ใครสนใจทักทายนะจ๊ะ มีของดีมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ